อาหารแบบเต็มโต๊ะเลย
ไป ที่ผมลงรูปไปเมื่อกี้มีคนบอกว่าคุณสวยด้วยเลย
แอปหยังปากก็แดงได้แล้วเนี่ย
ปากคุณมันแดงแล้วมันอมชมพู
ปากคุณมันแดง
เอ้าเนี่ย
คุณปรับโฟกัส
นี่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 
คุณปรับโฟกัสไม่ดี
นี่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 
โอ้
ปากคุณมันแดงเนี่ยเห็นว่ามันอมชมพู
คุณปรับโฟกัสไม่ดี
คนมันสวยอะเนาะ
ไป เอาแอปที่ไหนมา
อ๋อ
สวยอะไรแล้วทำไมคุณไม่ปรับให้ปากตัวเองแดงผมไม่เข้าใจเลย
ปากหน้าจูบจังเลย
โอ้นี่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 
คุณลองยิ้มสิ
นี่
อ่ะยิ้มยิ้มดีๆยิ้มดีๆถ้าคุณไม่ยิ้มแสดงว่าปากคุณน่าจูบ
no
ยิ้มยิ้ม
ทีมงานอาจารย์ดนตรี น้องๆมาดูแล น้องๆมาดูแลครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ